สวัสดีน้องๆผู้ช่วยพยาบาลทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่จะอธิบายถึงการผูกมัดผู้ป่วยนะคะ โดยวัตถุประสงค์ก็เพื่อป้องกันอันตราย จากการตกเตียง เพื่อป้องกันการขัดขวางการรักษา เช่นการดึงสายอาหารท่อทางเดินหายใจ เพื่อควบคุมพฤติกรรมกรณีผู้ป่วยก้าวร้าว ป้องกันการทำร้ายตนเองในผู้ป่วยทางจิต หรือว่าสับสนนะคะ พยายามที่จะปีนเตียง ซึ่งทำให้เกิดอันตรายได้ ข้อควรปฏิบัติก็คือ ควรผูกมัดบริเวณที่จำเป็นเท่านั้น เช่นแขนขานะคะ อุปกรณ์ต้องสะอาดปลอดภัย จัดท่าได้เหมาะสม ผูกมัดอย่างเหมาะสม มีการประเมิน เปลี่ยนท่าทุกๆ 1-2 ชั่วโมง และอธิบายให้ผู้ป่วยและญาติเข้าใจถึงความจำเป็นของการผูกมัดด้วยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีผ้าผูกมัดแขนขา แล้วก็ผ้าคาดอกนะคะ ค่ะวิธีการแรกนะคะก็คือการผูกมัดอกนะคะ ข้อ 1 ก็คือให้ข้อมูลผู้ป่วยเนาะแนะนำนอนหงายราบ ข้อ 2 ใช้ผ้าคาดทับบริเวณอกของผู้ป่วยนะคะ สอดเชือกทั้งสองข้างไว้ใต้แขนของผู้ป่วยนะคะ มัดเชือกไว้กับใต้เตียงบริเวณที่มั่นคง แล้วก็ปรับศีรษะขึ้นเล็กน้อย ป้องกันการสำลักให้หายใจได้นะคะ สะดวก นอนหงายก่อนนะคะ ขออนุญาตพาดอกนะคะ ป้องกันจะได้ไม่ตกเตียงนะคะ ช่วงนี้นอนพักอยู่ที่เตียงก่อนนะ ไม่แน่นเกินไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวปรับระดับหัวเตียงขึ้นให้นะคะ 2นะคะ การผูกมัดบริเวณข้อมือผู้ป่วยโดยใช้ผ้านวัตกรรมนะคะ ข้อ 1 ให้ข้อมูลผู้ป่วยก่อนเนาะ ข้อ 2 ใช้ผ้ารองพันรอบข้อมือผู้ป่วยนะคะ 3 มัดเชือกเข้าทับผ้ารองโดยไม่ให้แน่นหรือหลวมจนเกินไป 4 มัดปลายเชือกเข้ากับใต้เตียงนะคะ 5 ประเมินบริเวณข้อมือใต้ผ้าที่มัดทุกๆ 1 ชั่วโมงนะคะ ขออนุญาตผูกมัดข้อมือนะคะ จะได้ไม่ดึงสายน้ำเกลือเนาะ ถ้าแน่นหรือเจ็บเกินไปบอกได้นะคะ การผูกมัดบริเวณข้อมือโดยใช้ผ้าเชือกเดี่ยว ให้ข้อมูลผู้ป่วย 2. พันผ้าอ้อมบริเวณข้อมือผู้ป่วย 2 ครั้ง 3. สอดปลายเชือกเข้าใต้ผ้า 4. นำปลายเชือกมัดปมบริเวณเหนือผ้า ไม่ให้ปมชิดมือผู้ป่วย ประเมินไม่ให้แน่นหรือหลวมเกินไป ขออนุญาตมัดข้อมือนะคะ ถ้าแน่นหรือเจ็บเกินไปบอกได้นะคะ วิธีการผูกมัดขา ผูกมัดบริเวณข้อเท้า เช่นเดียวกันกับวิธีการผูกมัดบริเวณแขน ขออนุญาตมัดขายกขาขึ้นนิดนึงนะคะ ถ้าแน่นหรือเจ็บเกินไปบอกได้นะคะ ค่ะสำหรับการดูแลผู้ป่วยนะคะ ขณะที่ได้รับการผูกมัดนะคะ ข้อ 1 ควรสอบถามให้ข้อมูลความจำเป็นที่จะต้องผูกมัดนะคะ ข้อ 2 ช่วยเหลือประเมินความต้องการทั่วไป ความต้องการสารน้ำสารอาหาร ขับถ่ายดูแลความสะอาดเป็นต้นนะคะ ประเมินบริเวณที่ผูกมัด มีการพูดคุย ทบทวนวันเวลาสถานที่นะคะ ในผู้ป่วยที่มีอาการสับสนเฉียบพลันนะคะ ควรมีการประเมินอย่างน้อยทุกๆ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการฟื้นหายได้เร็วขึ้นนะคะ สุขสบายแล้วก็ปลอดภัยค่ะ หากเราประเมินแล้วนะคะ พบว่ามีรอยช้ำรอยบวมหรือแดงบริเวณที่ผูกมัด ปลายมือปลายเท้าของผู้ป่วยเนี่ยเย็นชาขยับไม่ได้ ก็ควรรายงานต่อแพทย์และพยาบาลเพื่อประเมินนะคะ คลายมัดแล้วก็การดูแลรักษาต่อไป การดูแลเบื้องต้นก็อาจจะทำได้โดยการประคบเย็นนะคะ ในกรณีมีบวมแดงหรือว่ามีช้ำนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปใช่ไหมคะ ขอแค่เราหมั่นทบทวนดูแลตามมาตรฐานด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ผู้รับบริการก็จะปลอดภัยแล้วก็สุขสบายนะคะ เราผู้เป็นผู้ให้บริการก็จะมีความสุขด้วย ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ